พ่อพันธุ์ห่านหัวสิงโตครับ K001 เทพเมืองจีนครับ K001 ครับ เจ้าเทพเจ้าเทพ ที่สองครับ K002 ครับ กัปตันพารวยครับ กัปตัน ใน K003 ครับ แจ็คพอต แจ็คพอต100 ล้าน แจ็คพอตแจ็คพอต หน้าหล่อๆก็จงอางไฟ K004 ครับ นี่จะเป็นแม่กระเกต สายยนต์ครับหน้ายนต์ พ่อแม่พันธุ์ประมาณนี้ครับ